ทำไม
พระสวดพระสวดมนต์ไง
ทำไม เนี่ยโอ้พระสวดมนต์
แล้วแล้วถ้าทำพระสมนต์ทุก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 สะ
เนี่ย เอาเพียพระสวดมนต์
อิทังทีทเทดาวานังหูถูก
อืม พระสวดมนต์เหรอลูกอัดคลิปอยู่นะพระสวดมนต์
เจ๊กินข้าวไหม
เออพระสวดมนต์
เจ๊กินข้าวไหมเนี่ย
เป็นยายคลิปอยู่นะพระสวดมนต์ สุกส้มตำ มันต้องยกสูงส้มตำมันเนี่ย ส้มตำ แล้วก็ อาหารบ้านๆอาหารบ้านเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรหรูหรา
เข้าเข้ามาเลย
เอออ่ะ โอ้ยหลานคอยกัน ปั้นเข่ากินก็บ่เป็น จับไข่ก่อนนะลูกจับไข่เจียวก่อน
ไม่จับ
มันติดมือไหมล่ะ ติดมือไหม ซุปมะเขือ ซุปมะเขือแต่ว่าเศร้าแล้วไม่ต้องหน่อยน้อยนึงนะกินไม่ไม่กินซุปมะเขือ ฮะ ทำไมเบื่อ
เบื่อ จะอ้วกแล้ว
กินหลายคาบเหรอกินหลายคาบเหรอ อืมแซ่บแซ่บเลยส้มตำ วันนี้มันมีผักตกพี่น้องมาเนี่ย ส้มตำไม่มีผักมันอ่ะ อืม อร่อย มะกอแช่ตู้เย็นเย็นเย็น อืม เอาเก็บไว้หน่อยเพิ่งมาเอาเก็บไว้หน่อย เพิ่งมานะ มาใกล้ก่อน เย็นเย็น ไม่อยากเอาอาหารก็เหรอ อร่อย อืมหกแล้วค่ะ อร่อย
จะเผ็ด
ข้าวกันไม่ผิด
จะเผ็ดเผ็ดมันจะเผ็ดอยู่เผ็ด
เดี๋ยวไข่ห้อนกับส้มตำก็เข้ากันดีแล้วพี่น้อง รู้แล้วรู้หลาแล้วบ้านเขาซ้ำเนี่ย อาหารบ้านเรา
จี
อันนี้ไหนไม่กินกินนะ
จีอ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 ีละ
กินแล้วก็พอครับกินขนมมาเลยลูก หนูกินขนมมาป่ะ
หนูอ่ะอ่ะหนูมาแล้ว
พอก็พอก็ไปล้างมือป่ะ หนูไปล้างมือหรอ
โจโหหอมค่ะ
อืมเล่นเถอะ
ฮะ
ไปเล่นเถอะเล่นอะไรก็เล่นไป
ยายย
ล้างมือแล้วไหมดี กินข้าวเหนียว ไปน้องเด้อกินข้าวเลยเด้อจ้า ไข่เจียว
เนี่ย
มะกอมันเผ็ดเออเล่นแล้วเล่นเลย ไม่หนาวป่ะ
นะ
มันหนาวป่ะเนี่ย หนาวไหม เข้าไหมเนี่ย